สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับพบกันกับคุณครูแพ็กเช่นเดิมนะครับคุณครูอาทิตย์ลาพรมมานะครับวันนี้นักเรียนครับเราจะมาเรียนในเรื่องของอัลกอริทึมและก็ผังงานกันครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อัลกอริทึมเนี่ยครับก็มีที่มาจากชื่อของนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซียนะครับในยุคศตวรรษที่เก้าเขามีชื่อว่าอบูอับดุลลามูฮัมหมัดบินมูซาอันควาวาลิสมีนะครับ หรือคำว่าอันควาวาลิสมีเนี่ยครับก็ได้เพี้ยนเป็นคำว่าอัลกอริสมีนะครับ เมื่องานเขียนของเขานะครับได้รับการแปลเป็นภาษาลาตินนะครับก็ ก็มี เพี้ยนไปอีกนะครับก็ได้กลายเป็นคำว่าอัลกอริทึมนะครับซึ่งหมายถึงกฎที่ใช้ในการคิดคำนวณเลขคณิตในช่วงศตวรรษที่สิบแปดนะครับ นี่ครับหน้าตาของเขานะฮะ ในปัจจุบันนะครับคำนี้ก็มีความหมายกว้างขึ้นนะครับหมายความรวมถึงขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับ อัลกอริทึมนะครับโดยสรุปนะครับก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน นะครับ ตัวอย่างเช่นอัลกอริทึมในชีวิตประจำวันนะครับเช่นในเรื่องของการอาบน้ำนักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนของการอาบน้ำตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงอาบน้ำเสร็จได้ไหมนะครับครูคิดว่าพวกเราสามารถอธิบายได้ใช่ไหมครับเป็นขั้นตอนนะครับขั้นตอนการแปรงฟันตัวอย่างเช่นหยิบแปรงสีฟันขึ้นมาขั้นตอนที่สองบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟัน ขั้นตอนที่สามแปรงฟันให้ทั่วปาก นะครับ ขั้นตอนที่สี่ บ้วนปากนะครับบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด ขั้นตอนที่ห้าล้างแปรงให้สะอาด นะครับตัวเสร็จสิ้นการแปรงฟันถูกต้องไหมครับรวมถึงการแต่งตัวนะฮะการล้างจานการรีดผ้าการชงนมการต้มไข่หรือแม้กระทั่งการซักผ้าหรืออื่นๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับในชีวิตประจำวันของเราล้วนแล้วแต่ใช้กระบวนการของอัลกอริทึม ในการทำงาน ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นขั้นตอนการทำงานนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับอัลกอริทึมของการทอดไข่เจียวนี่ครับครูขอยกตัวอย่างนะครับอัลกอริทึมการทอดไข่เจียว ทุกคนก็คงจะเคยรับประทานหรือบางคนก็คงจะเคยทำไข่เจียวนะครับ ขั้นตอนการทำไข่เจียวก็เราต้องเขียนเป็นอัลกอริทึมออกมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดกระบวนการทำงานเลยนะครับ ก็ขั้นตอนที่หนึ่งคือเริ่มต้นนะครับสองหยิบไข่ไก่นะครับไปหยิบไข่ไก่ออกมาสามตอกไข่ไก่ใส่ภาชนะ สี่ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงนะครับห้าตีไข่ด้วยช้อนส้อม หกตั้งกระทะบนเตา เจ็ดเปิดแก๊สและติดไฟ แปดใส่น้ำมันพืช เก้า นำไข่ที่ปรุงรสแล้วใส่ลงในกระทะที่ร้อนนะครับสิบทอดจนสุกนะครับ สิบเอ็ดตักขึ้นใส่จานที่เตรียมไว้ นะครับขั้นตอนสุดท้ายคือจบการทำงานอันนี้คือกระบวนการอัลกอริทึมของการทอดไข่เจียวนะครับ ต่อมานะครับยกตัวอย่างที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะครับอันนี้ครูขอยกตัวอย่างขั้นตอนการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับ ก็เขียนเป็นขั้นตอนชัดเจนนะครับเมื่อเราจะไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญเราจะต้อง มีขั้นตอน อย่างไรบ้างนะครับเขาก็เขียนเป็นอัลกอริทึมออกมาเลยนะให้สำหรับผู้ที่เข้าไปฉีดวัคซีนได้ทำตามขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งฮะเขาบอกว่าตรวจสอบรายชื่อนะครับขั้นตอนที่สองซักประวัติวัดความดันโลหิตขั้นตอนที่สามลงทะเบียนขั้นตอนที่สี่ ฉีดวัคซีนขั้นตอนที่ห้าบันทึกการฉีดยาขั้นตอนที่หกสังเกตอาการสามสิบนาที และขั้นตอนที่เจ็ดรับใบนัดอ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับอัลกอริทึมของการเข้ารับการ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับก็ทำให้คนที่เขาไปเข้าไปใช้บริการเนี่ย สามารถทำตามขั้นตอนได้ อย่างถูกวิธีนะครับ ทีนี้ครับมาดูในส่วนของผังงานบ้างนะครับผังงานก็คือแผนภาพนะครับที่มีการใช้สัญลักษณ์รูปภาพและลูกศรที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม หรือระบบทีละขั้นตอนนะครับรวมไปถึงทิศทางการไหลของข้อมูลตั้งแต่แรกจนได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ผังงานก็คือเราจะเอาอัลกอริทึมมาเขียนเป็นในรูปแบบของสัญลักษณ์รูปภาพให้เราสามารถที่จะ เห็นและเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเราไปดูตัวอย่างนะครับ ครูขอยกตัวอย่างอัลกอริทึมของการรับวัคซีนของโรงพยาบาลอำนาจเจริญครับเราสามารถเขียนเป็น อันผังงานได้ดังนี้นะครับฝั่งทาง ขวามือนะครับ เริ่มต้นนะครับต้องมีคำว่าเริ่มต้นก็คือการแสดงขั้นตอนแรกของการทำงาน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบรายชื่อพอตรวจสอบรายชื่อเสร็จปั๊บต้องมีลูกศรนะครับชี้ลงมาข้างล่างเพื่อเป็นทิศทางบอกว่าหลังจากทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราต้องไปขั้นตอนต่อไปคือซักประวัติ วัดความดันโลหิต จากนั้นมีลูกศรชี้ลงมาขั้นตอนต่อมาก็ไปลงทะเบียนขั้นตอนต่อมา ฉีดวัคซีน ต่อมาบันทึกการฉีดนะครับบันทึกการฉีดยาหรือฉีดวัคซีนขั้นตอนต่อมาครับลูกศรชี้ลงสังเกตอาการสามสิบนาที มีลูกศรชี้ลงมารับใบนัดและสุดท้าย จบนะครับคือจบการทำงานของขั้นตอนนี้นะครับ เราจะสังเกตว่านักเรียนครับการเขียนเป็นผังงานจะทำให้เราสามารถ มองเห็นขั้นตอนการทำงานได้ง่ายสะดวกและชัดเจน นะครับโดยมีลูกศรกำกับทิศทาง บอกว่าหลังจากทำขั้นตอนนี้เสร็จจะต้องทำขั้นตอนต่อไป อะไรต่อไปโดยมีลูกศรเป็นตัวกำหนดบอกทิศทางการทำงานอันนี้คือผังงานนะครับ หลักการนะครับของอัลกอริทึมและผังงานก็คือหลักการของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องสามารถที่จะนะครับ รวบรวมนะครับหรือเขียนขั้นตอนนะครับ ของการทำงานต่างๆได้เป็นลำดับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดกระบวนการทำงานได้นะครับนักเรียนสามารถบอกขั้นตอนการทำงานได้ และสามารถเขียนออกมาในรูปแบบของผังงานให้เราเข้าใจได้ให้คนอื่นสามารถเข้าใจกระบวนการทำงานที่เราได้เขียนขึ้นได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับซึ่งในบทต่อไปนะครับครูก็จะได้ นำพวกเราเข้าไปสู่ของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์และนักเรียนเองก็อย่าลืมนะครับหลักการของการเขียนอัลกอริทึมและการเขียนผังงานของวันนี้นะครับนำไป ประยุกต์นะครับใช้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบในเรื่องของอัลกอริทึมและผังงานไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนออนไลน์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ